สองเทคนิคง่ายๆที่คนทำได้ไม่มีวันทำเป็น ถ้าไม่ได้ทำแบบนี้ สองอย่าง ฟร้อนท์วอล์คท่าเดียว ฟร้อนท์วอล์คท่าต่อเชื่อม แบบนี้ เรียกว่าทำเป็น เรามาดูเทคนิคที่หนึ่งกันนะครับ เทคนิคที่หนึ่งคือศีรษะหน้าการมองนะครับต้องควบคุมให้อยู่ในลักษณะนี้ตั้งแต่เริ่มแรกคือตั้งแต่การวางมือเลยนะครับ ลักษณะการฝึกนะครับไม่ว่าจะฝึกจากครับกำแพงหรือนะครับนอกกำแพงนะครับ ก็ต้องให้มีการครับ ฝึกมองค้างไว้อย่างนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับอย่างนี้นะครับ สักห้าวินาทีนะครับ ทีนี้ครับเมื่อเราคุ้นชินกับการฝึกแบบแรกแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกท่าที่สองกันครับ จริงๆท่านี้นะครับต้องฝึกให้เคยชินต่อเนื่องนะครับมาจากท่าหกสูงลงสะพานโค้งแบบเมื่อกี้นี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับตาเขาก็ยังมองเห็นไหมตาเขายังมองนิ่งอยู่เห็นไหมครับผมนี่ครับฝึกแบบนี้นะครับผม เรามาดูการฝึกแบบครูเซฟให้กันครับ ลักษณะการฝึกแบบที่สองผู้ฝึกสอนสำคัญมากต้องเป็นผู้มีความรู้และความเชี่ยวชาญในการสอนและการเซฟนะครับถ้าครูผู้ฝึกสอนไม่เข้าใจแม้จะให้เด็กทำเป็นร้อยครั้ง เด็กก็ยังไม่สามารถเข้าใจและทำได้ ในการเคลื่อนไหวร่างกายและการกลับตัวในกลางอากาศดูง่ายใช่ไหมครับจริงๆแล้ว เราต้องผ่าน พื้นฐานท่านี้ก่อนนะครับ ไปครับ ดูนะครับเราจับล็อกหน้าเขาไว้นะครับเห็นไหมครับอ่าลงครับ เห็นครับหน้าเขายังล็อกอยู่นะครับเห็นหน้าไหมครับหน้าเขายังล็อกอยู่อย่างนี้ครับแล้วก็ช่วยเขาพยายามดันตัวขึ้นโดยที่ยังให้หน้าล็อกอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่ครับอย่างนี้ครับพอเราเห็นว่าเขาทำได้แล้วนะครับอ่าเราก็อ่าพัฒนาไปขั้นที่สองก็คืออ่าตามช่วยเขาไปเลยนะครับตามน้ำไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ แต่เราจะพยายามล็อกหน้าเขาไว้นะครับล็อกนี้ครับ ล็อกนี้ครับล็อกหน้าเขาไว้ล็อกหน้าเขาไว้ล็อกศีรษะเขาไว้ให้เขาอยู่ลักษณะนี้ตลอดเวลานะครับทีนี้เราก็ ช่วยเขาไปเรื่อยๆนะครับช่วยเขาไปเรื่อยๆเห็นว่าเบาแล้วนะครับเบาแล้วเขาทำเองได้แล้วนะครับเราก็จะสามารถปล่อยเขานี่ครับเราช่วยอย่างนี้เขาไปเรื่อยๆครับในตอนแรกอ่ะเมื่อเห็นว่าเขาควบคุมหน้าเขาได้แล้วนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับช่วยอย่างนี้ครับจนกระทั่งแบบ เบาแล้วเราเขาควบคุมได้แล้วอ่ะเราก็ปล่อยให้เขาทำนี่ครับปล่อยให้เขาทำเลยแบบนี้ครับผมถ่ายดูนะครับ ครับอย่างนี้ครับเห็นไหมครับหน้าเขา ก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับนี่คือเขาจำจำจำร่างกายร่างกายกล้ามเนื้อเขาจำได้แล้วว่ามันต้องอยู่อย่างนี้นะครับมันจะทำให้ร่างกายเขา balance ทีนี้นะครับ เรามาดูเทคนิคที่สองครับจุดสำคัญส่วนที่สองนะครับที่คนทำได้นะครับ จะไม่รู้ครับว่า ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ครับว่า ต้องปรับส่วนนี้ด้วยถึงจะกลายเป็นทำเป็นได้นะครับถ้า รู้ก็จะสามารถทำเป็นทุกคนดูนะครับจุดจุดไหนดูนะครับจุดที่สองจุดสำคัญนะครับ ครับเสร็จนะครับมาตรงนี้นะครับนี่ครับส่วนใหญ่ปุ๊บพับสะโพกครับ นี่เห็นไหมครับพับอย่างนี้ครับนี่ครับพอลงถึงพื้นปุ๊บ เห็นไหมครับนี่คือทำให้อ่าทำให้น้ำหนักนะครับทิ้งไปข้างหลังนะครับแล้วก็อาจจะนั่งลงนะครับบางคนนะครับและยิ่งถ้าหน้าเป็นอย่างนี้ด้วยครับหน้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บนี่ครับเห็นไหมครับแรงเหวี่ยงลงมาที่สะโพกทำให้สะโพกพับทันทีเห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาฝึกท่านี้กันนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ทุกท่านะครับต้อง อ่าใช้เวลา ไม่ใช่ว่าจะทำได้ภายในวันเดียวนะครับจะทำได้ช้าได้ไวนะครับขึ้นอยู่กับ ร่างกายนะครับจิตใจสติปัญญาของผู้เรียนและก็ความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับของผู้สอนเป็นหลักนะครับทีนี้นะครับเรามาฝึกเทคนิคดันสะโพกนะครับ ให้สะโพกดันไปข้างหน้านะครับไม่พับนะครับจริงๆแล้วท่านี้นะครับมันก็มาจากท่าพื้นฐานนะครับ จากท่า สะพานโค้งแล้วลุกขึ้นยืนนะครับ เราฝึกมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่จริงแล้วถ้าถ้าไม่รู้นะครับมาฝึกท่าฟร้อนท์วอล์คเลยนะครับก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไป ถ้าเราฝึกพื้นฐานมาตั้งแต่แรกนะครับจะมีความละเอียดแล้วก็มี ศักยภาพในการต่อท่า ก้าวหน้าต่อท่าการกลางไปได้โดยง่ายนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่า ดันสะโพกนะครับซึ่งเป็นเทคนิคง่ายๆเทคนิคสองที่ทำให้ ช่วยให้ ความแตกต่างระหว่างทำได้กับทำเป็นนะครับของท่าฟร้อนท์วอล์คดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็ทำเป็นทุกคนอ่ะดูนะครับดูตรงนี้นะครับปึ้ง ดูตรงนี้นะครับจะจะทำให้เขาเป็นสองจังหวะนะครับดูเดี๋ยวเขาต้องเขาจะดันสะโพกช่วงนี้นะครับสะโพกดันไปข้างหน้าอย่างนี้ตลอดนะครับอ้าวดูครับหนึ่งสองเห็นไหมครับสะโพกเขาไม่หดมาเลยอย่างนี้นะครับอ่ะลงครับลงสะพานโค้งนะครับลงปุ๊บ ปั๊บเห็นไหมครับดูนะครับเขาดันอ้าวหนึ่งสองเห็นไหมครับเขาจะดันสะโพกอย่างนี้นะครับนี่ครับตั้งแต่ตั้งแต่พื้นฐานเขาฝึกมาอย่างนี้นะครับเมื่อผมนะครับอ่าจะเซตน้ำหนักนะครับภาพรวมแบบ รับน้ำหนักทั้งหมดแบบภาพรวมเอาทั้งสองอย่างนำมารวมกันปุ๊บผมก็จะเซตน้ำหนักตรงอยู่ที่ช่วงกลางนะครับ ดูนะครับผมจะผ่อนผ่อนเป็นช่วงกลางดูนะครับ นะครับ นะครับ อย่างนี้ครับ จริงๆแล้วอ่า เขาทำได้เองนะครับแต่ผมจะให้ดูจังหวะนะครับ เพื่อที่จะให้ครูนะครับเอาไปเซฟนะครับ ทีนี้นะครับ เราได้รู้แล้วนะครับว่า ความแตกต่างระหว่างการทำได้กับการทำเป็นแล้วนะครับ แล้วก็ วิธีเทคนิคนะครับเทคนิคการฝึกนะครับ ในการทำให้เป็นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง การทำการทำเป็นนะมีประโยชน์ยังไงนะครับ ทำไมต้องทำให้เป็นนะครับไม่ใช่แค่ทำได้ครับเดี๋ยว เราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ